สวัสดีค่ะ ยิ้มณัฐประภานะคะ ท่านผู้ชมคะ เมื่อวันที่ สามถึงหก ตุลาคม สองพันสิบสอง ที่ผ่านมา มีงานแสดงสินค้าเครื่องจักรกล อะไหล่และเครื่องมือที่ใช้สำหรับอุตสาหกรรมโรงงาน จัดขึ้นที่เมืองโฮจิมินห์ ประเทศเวียดนามค่ะ งานนั้นก็คืองาน MTA VIETNAM สองพันสิบสอง นั่นเอง งานนี้ที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่รวบรวมเอาเครื่องจักรกล แล้วก็เครื่องมือ เครื่องใช้รวมถึงอะไหล่ต่างๆ ที่ใช้สำหรับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมาจัดอยู่ในงานนี้ค่ะ และที่ว่า MTA สองพันสิบสอง ที่น่าสนใจ เป็นเพราะว่าเป็นงานเดียวในประเทศเวียดนามค่ะ ที่นำเครื่องจักรกลตัวใหญ่ๆเนี่ยมาโชว์กันในงานจริงๆ เพื่อให้ผู้ประกอบการได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดค่ะ และตอนนี้นะคะยิ้มอยากให้ท่านผู้ชมไปเห็นบรรยากาศของงานในวันนั้นกันค่ะ ว่ามีเครื่องจักรที่พูดถึงเนี่ยมาออกงานมากน้อยแค่ไหน ไปชมกันดีกว่าค่ะ ที่เห็นอยู่คือไซ่ง่อน Exhibition and Convention Center หรือ เอส อี ซี ซี ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานค่ะ ที่เห็นอยู่คือพิธีเปิดค่ะ ซึ่งได้รับเกียรติจากบุคคลที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมมาร่วมเปิดงานกันอย่างคับคั่ง
Xin cảm ơn quý vị khách quý. Thank you. vê i pê guest.
ที่เห็นอยู่ก็คือประตูทางเข้างานค่ะ ซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนที่อยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมมายืนต่อแถว เพื่อลงทะเบียนเข้างานเป็นจำนวนมากงาน MTA VIETNAM สองพันสิบสอง จัดเต็มพื้นที่ แปดพันสามร้อย ตารางเมตร มีผู้เข้าร่วมงานทั้งสิ้น สี่ร้อย บริษัท และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากต่างประเทศ ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ประเทศ และเป็นกลุ่มพาวิเลียน จากนานาประเทศอีก เก้า ประเทศด้วยกัน มีผู้เข้าชมงานทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น รายสำหรับงานนี้ ยิ้มเห็นว่าน่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจของผู้ประกอบการไทย ที่จะนำสินค้าด้านเครื่องจักรกล เครื่องมือต่างๆ สำหรับใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อขยายตลาดในประเทศเวียดนาม เพราะประเทศเวียดนามอยู่ใกล้กับประเทศไทย ซึ่งใช้เวลาในการเดินทางไม่นานนัก ประกอบกับวัฒนธรรมก็ไม่แตกต่างกับไทยเรามากนัก สามารถทำความเข้าใจได้ง่ายอาหารการกินก็สะดวกสบาย ประเทศเวียดนามมีประชากรถึง เก้าสิบจุดหก ล้านคน การเดินทางก็มีหลากหลายช่องทาง และนโยบายของภาครัฐ ด้านการค้าก็เอื้อประโยชน์แก่นักลงทุนต่างชาติ เวียดนามมีระบบการเมืองที่มีเสถียรภาพ เป็นประเทศสังคมนิยม แต่เปิดกว้างด้านนโยบายการค้า การลงทุนค่ะ จึงมีประเทศต่างๆในเอเชียเข้าไปลงทุนในประเทศเวียดนามหลายประเทศด้วยกัน เช่น จีน ญี่ปุ่น เกาหลี สิงคโปร์ เป็นต้น สำหรับประเทศไทยของเราก็มีผู้ประกอบการไทยเข้าไปลงทุนทำธุรกิจหลายบริษัทด้วยกัน และในหลายๆบริษัทนั้นก็คือบริษัทที่มาออกงาน MTA VIETNAM สองพันสิบสอง กับยิ้มค่ะ สำหรับผู้ประกอบการไทยที่มาออกงาน MTA VIETNAM สองพันสิบสอง กับยิ้มในครั้งนี้ มีจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด บริษัท ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการส่งออก สำหรับสินค้าที่มาร่วมออกงานในปีนี้ประกอบด้วย Stainless Wire เครื่องตัดและคอมโพเนนต์ต่างๆ ท่อเหล็ก ท่ออลูมิเนียม รถเข็น รถไฟฟ้าสำหรับใช้ในโรงงาน มอเตอร์ หม้อแปลง วงจรไฟฟ้า เครื่องขัดเงา Accessory Blower and Dryers Cleaning Device เป็นต้น สำหรับงาน MTA VIETNAM สองพันสิบสาม ยิ้มอยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการไทยที่ผลิตสินค้าด้าน Blower and Dryers Cleaning Device and Clean Air System Coiling and Wire Forming Machine Cutting Tool and Tooling System Fastener Hardware Tool and Accessory Polishing and Surface Finishing Precision Indicator and Comparators มาออกงานในปีหน้าด้วยกัน
ค่ะ และที่ท่านได้ชมไปทั้งหมดนั้นนะคะ ก็คืองาน MTA VIETNAM สองพันสิบสอง ถ้าท่านผู้ชมนะคะ สนใจที่จะขยายตลาดไปยังประเทศเวียดนาม ท่านสามารถที่จะศึกษาข้อมูลเบื้องต้นได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ที เอ เวียดนาม ดอท คอม นะคะ และสำหรับ MTA VIETNAM สองพันสิบสาม จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในปีหน้านะคะ ก็คือวันที่ สองถึงห้า กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ที่ประเทศเวียดนามเช่นเคยนะคะ และก็ท่านผู้ชมสามารถที่จะติดต่อได้ที่สำนักงานในประเทศไทยนะคะ ที่หมายเลข ศูนย์สอง สี่ศูนย์สี่ สามสองสามสอง ถึงสี่ ต่อ หนึ่งหนึ่ง หรือ สองสอง ค่ะ สำหรับวันนี้ยิ้มต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ